สรุปผลงานบ้านเขียวศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวานนะครับผมวันพุธที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ครับ น่าเสียดายที่ผาด่านแก้วสำริดของเราเนี่ยไม่เข้าวินนะครับผม แต่อย่าลืมครับอีก 2 คู่ที่ผมให้ไปเนี่ยเข้าวินนะครับผม วังทองวอคำชำนาญผมพาเข้าวินครับ เสือภูมิพีเคแสนชัยผมก็พาเข้าวินครับ ส่วนที่เด็ดทำเงินผมครับก็พาเข้าวินเหมือนกันครับ ใครสนใจก็แอดมาที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องมวยจ้าวิเคราะห์มวยรายวันแม่นยำทุกราคา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรับเสื้อและหมวก ใครสนใจทีเด็ดก็แอดมาที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ เช็คความพร้อมก่อนชกจากเวทีมวยราชดำเนิน ช่วงแรกเริ่มเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you เช่นเคยนะครับผม วันนี้เป็นรายการที่จัดแมตช์ได้จังหวะดีครับ คู่สูสีหลายคู่เลยครับ มีให้วิเคราะห์กันครบครับ มวยฝีมือ มวยบู๊และมวยจังหวะ 2 ผสมกันอย่างลงตัวเลยครับผม คู่ที่ 1 ครับ พิกัด 105 ปอนด์ครับ ฝั่งแดงเจริญบุญเล็กพานทองยิมครับปะทะวราพลศูนย์กีฬากุดฉิมครับ มุมแดงครับชกล่าสุดมาประมาณเดือนที่แล้วครับ อายุ 16 ปีครับ ส่วนสูง 162 เซนอยู่จังหวัดลำปางครับ ชกมาแล้วมากกว่า 30 ครั้งครับ เป็นมวยบู๊บวกมวยเดินนะครับผม ซ้อมที่บุญล้านนามวยไทยครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 50 กิโลกรัมครับ ส่วนมุมน้ำเงินของเราครับ ก็ชกมาแล้วประมาณเดือนที่แล้วเหมือนกันอายุ 22 ปีครับ ส่วนสูง 153 เซนครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ชกมาแล้วมากกว่า 50 ครั้งครับ เป็นมวยบู๊บวกเตะขาต่อยหมัดครับ ซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมจังหวัดปทุมธานีครับ น้ำหนักปล่อยๆของเขาอยู่ประมาณ 51 กิโลกรัมครับ คู่ที่ 1 ครับ เจริญบุญเล็กบุญล้านนามวยไทยครับปะทะวราพลศูนย์กีฬากุดฉิมครับ เจริญบุญเล็กนะครับ เป็นมวยซ้ายตั้งรับดี เหลี่ยมมวยแข็งครับ วงในไล่แขนดีครับ ชอบดักเก็บคะแนนตลอดเลยนะครับผม ปัญหาคือบางครั้งยืนนานเกินไปครับทำให้โดนบุกกดดันได้ครับผม ส่วนวราพลนะครับผมเป็นมวยบู๊เดินเร็วเตะต่อยยาวครับ แรงดุดันครับ ความขยันถือเป็นจุดเด่นเลยครับ ตัวนี้ครับ เจอมวยที่คุมจังหวะดีเนี่ยมักจะหลุดเกมง่ายครับ ทัศนคตินะครับผมเกมนี้ทรงมวยเข้าทางเจริญบุญเล็กครับ ทั้งความนิ่งและความการคุมเชิงครับ แต่ต้องระวังแรงกดดันของวราพลครับ หากเอาตัวรอดยก 3 ยก 4 ได้เนี่ยเจริญบุญเล็กเนี่ยมีลุ้นเก็บปลายสบายกว่าครับผมชี้ไปมุมเจริญบุญเล็กเนียนกว่าครับ มาต่อกันคู่ที่ 2 ครับพิกัด 112 ปอนด์ครับผมยิ้มสยามทอแทนซุนกวนปะทะพลอยมงคลจอเมืองศรีครับผมมุมแดงของเราครับชกมาแล้วประมาณเดือนที่แล้วครับอายุ 18 ปีครับส่วนสูง 164 เซนครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับชกมาแล้วมากกว่า 60 ครั้งครับเป็นมวยฝีมือบวกมวยครบเครื่องเลยครับผมซ้อมที่กัปตันแคนมวยไทยจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมน้ำหนักไปปล่อยประมาณ 52 กิโลกรัมครับส่วนมุมน้ำเงินของเราครับชกล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้วเหมือนกันครับอายุ 19 ปี ส่วนสูง 165 เซนครับจังหวัดอยู่สุรินทร์นะครับผมชกมาแล้วมากกว่า 50 ครั้งครับเป็นมวยเข่าบวกมวยฝีมือครับผมซ้อมที่ดอเมืองศรีจังหวัดนครปฐมครับน้ำหนักปล่อยๆประมาณ 57 กิโลกรัมครับคู่ที่ 2 ของเราครับยิ้มสยามทอแทนซุนกวนปะทะพลอยมงคลครับผมยิ้มสยามเนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะดีครับแข้งซ้ายจัดวางแม่นนะครับผมจังหวะ 2 ดีครับดักเตะเก่งมากๆเลยครับจุดอ่อนคือแรงปลายในบางไฟท์เนี่ยติดแผ่วไปหน่อยครับผมส่วนพลอยมงคลครับบูดุดันเนี่ยอาวุธหนักเดินบทเดินบี้ครับวงในแข็งบิดแทงมั่นคงครับเสียเปรียบเรื่องความเร็วและความแม่นยำเล็กน้อยครับผมทัศนคตินะครับผมสไตล์เดินของพลอยมงคลเนี่ยจะเข้าหายิ้มสยามอยู่ตลอดครับถ้ายิ้มสยามได้นิ่งออกแข้งซ้ายเก็บทีละแต้มนะครับผมจะดูดีกว่าแต่ถ้าโดนบี้วงในนานๆเนี่ยเกมอาจพลิกได้ง่ายๆนะครับผมคู่นี้ออกสูสีนะครับผมแต่ผมให้ไปทางที่ยิ้มสยามมีจังหวะเหนือกว่าครับมาต่อกันคู่ที่ 3 ครับพิกัด 114 ปอนด์ครับผมมุมแดงของเราแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับปะทะโด่งดังลูกเจ้าแม่ไทรทองครับผมมุมแดงเนี่ยชกมาแล้วล่าสุดประมาณ 4 เดือนที่แล้วเลยครับผมอายุ 26 ปีครับส่วนสูง 165 เซนครับจังหวัดสุรินทร์ครับชกมาแล้วมากกว่า 100 ครั้งนะครับผมเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดครับผมซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับน้ำหนักปล่อยๆประมาณ 56 กิโลกรัมครับส่วนมุมน้ำเงินของเราครับชกล่าสุดเนี่ย 6 เดือนที่แล้วเลยครับผมอายุแค่ 19 ปีครับส่วนสูง 168 เซนครับจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับผมชกมาแล้วมากกว่า 50 ครั้งครับเป็นมวยเข่าบวกมวยครบเครื่องครับผมซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองจังหวัดบุรีรัมย์ครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 55 กิโลกรัมครับคู่ที่ 3 ครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าปะทะโด่งดังลูกเจ้าแม่ไทรทองครับแพรวพราวครับมวยฝีมือดีครบเครื่องครับวางแข้งคมครับเตะซ้ายดักดีครับมีประสบการณ์กว่ามวยมีเชิงกว่าครับผมส่วนโด่งดังเนี่ยหนักแรงปลายครับมวยเปิดเกมครับและแลกเดือดมากๆเลยครับผมอาวุธหมัดแรงครับเตะขวาเจ็บครับจุดอ่อนคือเชิงไม่เท่าคู่ชกครับและมักวูบวาบบางช่วงครับผมทัศนคติคู่นี้นะครับผมแพรวพราวดูครบกว่าครับเชิงดีกว่าครับเล่นปลายได้มั่นใจมากกว่าเลยครับผมและก็คงที่ด้วยครับผมหากโด่งดังเนี่ยฝืนแลกอาจเข้าเกมของแพรวพราวเลยนะครับผมต่อได้แพรวพราวเชิงเหนือกว่าครับคู่ที่ 4 ของรายการครับพิกัด 123 ปอนด์เนี่ยครับเป็นมวยทำเงินของเราเองครับใครอยากได้เนี่ยแอดที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับผมแอดมารับทีเด็ดพิมพ์ว่าขอทีเด็ดจากเซียนช่องมวยจ้าได้เลยนะครับผมสรุปทีเด็ดประจำรายการเพชรยินดีนะครับผมคู่แรกนะครับผมให้เจริญบุญเล็กครับความนิ่งเขาดีกว่าครับผมคู่2เนี่ยยิ้มสยามจังหวะ2คมครับผมคู่3เนี่ยแพรวพราวเชิงเหนือกว่าครับส่วนคู่4เนี่ยเป็นทีเด็ดตัวทำเงินของเราเลยครับผมใครอยากได้ใครอยากโดนเนี่ยแอดที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับผมแต่ทีเด็ดตัวเต็งวันนี้ที่ผมให้เลยนะครับผมแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับครบเครื่องเชิงดีฟอร์มมั่นคงครับผมศึกเพชรยินดีวันนี้ครับคู่ชกถือว่าคัดสรรมาได้อย่างสนุกครบสไตล์นะครับใครเล่นเชิงก็มีครับเชียร์บูก็ได้ครับได้ลุ้นตลอดด้วยนะครับผมหากตามทรงมวยและจังหวะเกมเนี่ยเชื่อว่าคู่ที่ 3 และคู่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นแกนหลักของรายการเลยครับและมีโอกาสออกหน้าแบบไม่พลิกสูงครับต้องการจัดให้เลทเปิดหน้าเสือเนี่ยหรือสรุปเป็นโพยย่อไว้ใช้ก่อนชกได้เลยครับผมช่องมวยจ้าวิเคราะห์มวยรายวันแม่นยำทุกราคาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สนใจรับทีเด็ดรับเครดิตฟรีแอดไปที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ